ถ่ายยัง
เอาละ
พาไปซื้อ19 บาทเนี่ย
เออ
สวัสดีครับ พอดีไอ้เหี้ยคนถ่ายมันอยากรู้ว่าข้างในคืออะไร เดี๋ยวเราจะมา unbox กันให้ดูเลยนะครับ ขนาดเขียนอยู่หน้าแพ็กเกจบอกว่าชุดกันฝนแล้วมันก็ยังบอกว่าอยากดู
เรียกว่าจะได้ตีราคาไง
เดี๋ยวเรามา ก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูอ่ะ คืออยากตีราคากันมากๆ สั่งมาจากแอปสีส้มนะครับ ไม่บอกหรอกแอปไหน
โอ้ บอกขนาดนี้สัตว์
ชุดกันฝนนะครับ คือตามสเปคร้านค้าบอกว่าหนาพิเศษดูดิแม่งจะหนาเปล่า มี กางเกงขอดูดิใส่ได้ปะเนี่ยโอ้โหเอวอย่างเล็กเลยสัตว์เจ็ดแม่เฮ้ยใหญ่ใหญ่อยู่
เหี้ยอะไรวะ
มันหน้าหลังไหนวะหน้าหลังไม่มีอ่ะ ใส่ให้ดูกันเลยช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็เลย หามาไว้ปั่นจักรยานหน่อยโอ้ยแต่ของดีจริง เสื้อแบบหนาพิเศษมีซิปด้วยเป็น free size นะครับ
อย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงเขาจะย้ายฐานผลิตไปอินโด
มีกระดุม
เหมือน ตอนนี้มันเหมือนแบบ ฐานใหญ่จะมีที่ไทยกับอินโด
วะ
มันจะแบบแล้วแต่รุ่น
มีซิปด้วยเอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยวให้พวกแม่งตีราคาพวกแม่งอยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ผมไม่บอกหรอก เอ้ย เหี้ยถอดยากจังวะ
อะไร ถูกด้านไหม
เอาถูกด้าน
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่ของดีจริงใช่ไหมต้า แบบ ใหญ่อะสะใจอะใส่กระเป๋าได้ด้วยน่าจะสะพายกระเป๋าได้ด้วย อย่างสบาย คือแม่งใหญ่สะใจอะ สะพายกระเป๋าคุมกระเป๋าได้เลย เฮ้ย เป็นไง
เราไม่ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหม
เท่าไหร่
ว่าเท่าไหร่
คุณว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่อาตา
50 บาท
โอ้ยเฮีย ถูกเกินผ้าหนานะเว้ย
อ้าว ไหน
นี่
โอ้ กบเท่าไหร่
ถูกเกิน
อ่ะให้ไป100แล้วกัน
นี่มีดูนาฬิกาด้วยเอาดูฟังก์ชันก่อนเอาดูนี่มีกระเป๋าอีกเอา ไอ้เหี้ยมีซิปมีแพ็คไอ้เหี้ยมึง ให้ถูกเกิน
กบเท่าไหร่อ่ะผมให้ไป100ไง
โอ้80 บาทพอ
อุ้ยเหี้ยน้อยเกินเหี้ยเลิกคุย
เอาอย่างน้อยอีกเหรอ
น้อยเกินเท่าไหร่นะ
80พอ
โอ้ยน้อยเกิน
เอา100 100
ไหวมันคุยกับพวกนี้ไม่ได้นะไอ้เหี้ยเอาแต่ของถูกไอ้ห่า
เอา ดูมันจะต้นทุนอะไรนักหนาวะเฮ้ยเสื้อพลาสติกเนี่ย
เชี่ย PVC อย่างดีนะเว้ยไม่ใช่แบบบางๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อย่างนั้น130ก็ซื้อได้หรอก
เอาไอ้เหี้ย เอาพูดเถอะเท่าไหร่เอา
ไปปิด คลิปไม่บอกแล้วไป
โอ้แขวเร็วเขาอยากรู้
เอาเพื่อนผู้ชมอยากรู้เหรอ มีคนเม้นเข้ามาบอกว่าอยากรู้บอกแล้วได้บอกแล้ว เหี้ย190 190 เก้า
199นะ
ว่าไงอะพวกมึงว่าไงอะสมเหตุสมผลไหมล่ะ แต่มันบอกจะแถมไอ้เหี้ยนี่ให้กูหาไม่เห็นแถมเลยสัตว์
ทำอะไร
ที่คุมรองเท้า
โดนหลอกฮะ
เว้ยกูต้องซื้ออีกใช่ไหม
ใช่
เอาไว้เวลา
ทวงทวงทวงไปทวง